สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ หกแปด SmartFarm ครับอ่าขอฝากฟาร์มเล็กๆ แต่เราทำด้วยใจนะครับ เดี๋ยวให้หนุ่มๆแนะนำตัวนะครับ
เริ่มจากคนนี้ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเราจะแนะนำก่อนว่าฟาร์มเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราเลี้ยงแพะครับ แล้วก็มีกระท่อม อินทผลัม เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงห่าน มีมะนาว ตอนนี้มีแค่นี้ครับ แล้วก็มีปลูกไผ่อะไรเรื่อยเปื่อย ก็จะทำในลักษณะที่เป็น automate เยอะๆหน่อย ทำให้เรามีความสุขครับ แล้วทีนี้คือผู้ช่วยหลักของผมครับสองคน เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวฮะ
สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง jumper 68 ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม Lego เก็กหล่อ 68 ครับกดติดตามัผมด้วยนะครับ
คร บ ครับต่อไปเราจะไปดูที่ หัวหน้าของเราไป
ให้พี่เต้นให้พี่ลองนะ
ไปดูที่หัวหน้าเราครับ ตอนนี้กำลังดูแลงานอยู่
แต่เพื่อ
วันนี้เพิ่งลงมะนาวไปสามสิบกว่าต้นนะครับ ราคากำลังแพง
ที่
เดี๋ยวเราออกลูกก็พอดีครับ เหลือแจกฟรียังไม่มีคนเอาครับ ตอนนี้กำลังแพงปลูกไปก่อน เดี๋ยวลดลดลดน้ำมาหน่อยครับ เหี่ยวเริ่มเหี่ยว ระบบน้ำก็เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะสูบน้ำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มาลดน้ำไปก่อน ต้นนี้แย่สุดเลย
ที่หลังกระบะนะครับ
แย่ หกแปด SmartFarm ตอนนี้ก็จะพยายามใช้โซลาร์เซลล์เยอะๆครับ ปั๊มน้ำยังไม่ได้ซื้อ แต่มีแสงไฟ
แห่งตัวที่อยู่ข้างบงไหมครับ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดกำลังจะมาติด กำลังส่งมาจากเมืองจีนฮะ โอเค สวัสดีครับ เอ่อ ผมชื่อเซนนะครับ เอ่อ เป็น เอ่อ เจ้าของฟาร์ม หกสิบแปด SmartFarm ครับ ก็จะพยายามที่เราตั้งชื่อ SmartFarm เพราะว่าเราจะ ผมจบ เอ่อ วิศวะมา ก็อยากจะทำให้มันเป็นอะไรที่
อร่อยมาก
ใหม่ที่เราจะทำแบบธรรมชาติเยอะๆ แล้วก็ใช้พลังงานน้อยๆ อ่า ใช้พลังงานธรรมชาติเยอะๆ ครับ ก็เราจะทำเท่าที่ได้ครับ ตามกำลังทรัพย์ กำลังสมองของเรา โอเค ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยครับ หกแปด SmartFarm
ไล่แพะนะครับช่อง Lego เก๊กเลยหกแปดนะพูดไปแล้วอ่ะเรามาไล่แพะกันครับ
เปิดไปข้างหน้าดิจ้อย